การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม ด้วยความยินดียิ่ง
โรงเรียนบ้านเหล่าสีแก้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลไค้นุ่น อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ มีเขตบริการ ห้า หมู่บ้าน ประกอบด้วย บ้านเหล่าสีแก้ว หมู่ที่ ห้า หมู่ที่ เก้า หมู่ที่ สิบสาม บ้านโนนสัมพันธ์ หมู่ที่ เจ็ด และบ้านสันป่าแดง หมู่ที่ สิบ มีเนื้อที่ทั้งหมด สิบสี่ ไร่ สาม งาน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบ คน วิสัยทัศน์โรงเรียน มุ่งมั่นวิชาการสู่มาตรฐานการศึกษา ก้าวหน้าคุณธรรมเลิศล้ำการกีฬาชุมชนร่วมพัฒนานำพาเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาโรงเรียน เมธาวีอัตโนวัฒนังอาเนติ การศึกษาย่อมนำความเจริญมาสู่ตน คำขวัญโรงเรียน การศึกษาดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรมสัมพันธ์ชุมชน โรงเรียนบ้านเหล่าสีแก้ว บริหารการศึกษา โดยการนำของท่านผู้อำนวยการเฉลียวโชติประเสริฐ ซึ่งมีรายชื่อคณะครูและบุคลากรดังต่อไปนี้ นายคงศักดิ์เพียรภูเขา ครูชำนาญการพิเศษ นายทวีศักดิ์ไร่บูรณ์ ครูชำนาญการพิเศษ นางนุกูลเพียรภูเขา ครูชำนาญการพิเศษ นางเพนนีเหล่าสาย ครูชำนาญการพิเศษ นายสุพีติงสะ ครูชำนาญการพิเศษ นางวรพานนทพจน์ ครูชำนาญการพิเศษ นางสุขุมาระบาเลิศ ครูชำนาญการพิเศษ นายดุสิตเชิดชน ครูชำนาญการพิเศษ นายวัชระสิริสา ครูชำนาญการพิเศษ นางกันวราศรีหลิ่ง ครูชำนาญการพิเศษ นางสาวอิสรีภูลพัฒน์ ครูชำนาญการพิเศษ นายอนุชาใจทัศน์ ครูชำนาญการ นางสาวสุนิสาจำเริญภูล ครูคศหนึ่ง นางสาววลัยพรบุษมงคล ครูผู้ช่วย นางสาววรัญญาพรมีสิงห์ ครูพี่เลี้ยงเด็กพิเศษ นายณัฐวุฒิสแบงบาน เจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียน นายประมวลสแบงบาน ครูอาสา นางอุไรรัตน์สแบงบาน ผู้ดูแลเด็กปฐมวัย มิสเตอร์เวสตันดิวเวิร์ด ครูอาสามูลนิธิต่างชาติ นางสาวชฎาพรกองพันธ์ นักศึกษาฝึกประสบการณ์ นางสมนึก เลิศสงคราม แม่ครัวประจำโรงเรียน โครงสร้างบริหารการจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านเหล่าสีแก้ว ได้ดำเนินงานตามนโยบายของการประเมินคุณภาพทางการศึกษา โดยแบ่งเป็นสี่ด้านดังนี้ ด้านการบริหารวิชาการ โรงเรียนมีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง และการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของโลกในปัจจุบัน จัดทำรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา เอส เอ อาร์ จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดทำรายงานประเมินคุณภาพภายนอก สมส จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดทำแบบรายงานนวัตกรรมที่เป็นเลิศ Best Practice มีการทดสอบประเมินผลความสามารถทางการอ่านและการเขียน อาร์ ที ป หนึ่ง มีการทดสอบประเมินผลความสามารถพื้นฐานระดับชาติ เอ็น ที ป สาม มีการทดสอบการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต ป หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการทดสอบการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต ม สาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมการอ่านการเขียน โดยใช้สื่อนวัตกรรมที่ทันสมัย มีความหลากหลายและสอดคล้องกับระดับผู้เรียน
ถ้ามันห่อนขยับขึ้นแล้วมันจะพุ่งขึ้นเลย เราไม่ต้องการน้ำร้อนเราต้องการแต่ไอของมัน แล้วก็เจอนัก
โรงเรียนมีการส่งเสริมพัฒนาการด้านดนตรีและกีฬา ที่ผู้เรียนถนัดและสนใจ รวมไปถึงการแข่งขันทักษะวิชาการ ระดับเขตพื้นที่และระดับชาติ โรงเรียนมีการสอบวัดและประเมินผล กลางภาคเรียนและปลายภาคเรียน รวมทั้งบันทึกผลการเรียนปภออนไลน์อย่างเป็นระบบ มีการจัดเก็บข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล ดี เอ็ม ซี อย่างถูกต้องและครบถ้วน ด้านการบริหารงานบุคลากร ผู้บริหารการศึกษาได้กำหนดวิสัยทัศน์ นโยบาย เป้าหมาย ให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน และนโยบายจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด พร้อมทั้งมอบหมายภารกิจ และกระจายความรับผิดชอบให้ผู้เกี่ยวข้องตามความเหมาะสม โดยเน้นการมีส่วนร่วมของครูและบุคลากรเป็นหลัก และบริหารตามหลักธรรมาภิบาล ครูมีความมุ่งมั่น ศรัทธาในวิชาชีพครู มีความประพฤติตนเป็นแบบอย่างในการทำความดี มีการพัฒนาองค์ความรู้อย่างสม่ำเสมอ โดยได้มีการออกไปศึกษาดูงานต่างพื้นที่ เพื่อนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาต่อยอดในการจัดการเรียนการสอน จนส่งผลให้คณะครูโรงเรียนบ้านเหล่าสีแก้ว ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติในระดับอำเภอและเขตพื้นที่การศึกษา มีการผลิตสื่อการสอนที่ทันสมัยให้สอดคล้องกับความสนใจของผู้เรียน ครูและผู้บริหารเป็นแบบอย่างในการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมที่ดี คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารงบประมาณ โรงเรียนมีการปรับปรุงและพัฒนาแผนปฏิบัติการประจำปี ให้เหมาะสมและสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป ตลอดจนพัฒนางานของเจ้าหน้าที่การเงิน เจ้าหน้าที่พัสดุของโรงเรียนให้เป็นไปตามความถูกต้องและเหมาะสมตามระเบียบที่กระทรวงการคลังกำหนด ด้านบริหารทั่วไป โรงเรียนมีการดูแลและพัฒนาอาคารสถานที่ ให้อยู่ในสภาพที่มั่นคง ปลอดภัย เหมาะสม เอื้อประโยชน์ต่อการเรียนรู้ จัดบรรยากาศภายในอาคารเรียนและห้องเรียนให้สวยงาม มีแสงสว่างเพียงพอ มีระเบียบ ข้อบังคับ ตารางเรียน ป้ายนิเทศ เพื่อการเรียนรู้ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของโรงเรียน มีห้องน้ำห้องส้วมที่สะอาดถูกสุขลักษณะ รวมถึงมีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจภายในโรงเรียน โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยครูออกเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นรายบุคคล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมแก่ผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมความสามารถทางด้านกีฬาตามความสนใจของผู้เรียน โรงเรียนมีการส่งเสริมสุขอนามัยของนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ มีการอบรมให้ความรู้ในการคัดแยกขยะและกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายภายในโรงเรียนและชุมชน โรงเรียนมีการส่งเสริมความร่วมมือกับชุมชนและภาคีเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง เช่น คณะผู้นำท้องถิ่น องค์กรศาสนา รวมไปถึงได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐต่างๆ ที่อยู่ในเขตพื้นที่บริการเดียวกัน นวัตกรรมที่เป็นเลิศ Best Practice เหล่าห้าแปน สร้างสิ่งแวดล้อม มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน โรงเรียนที่มีการบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อม สรุปขั้นตอนการพัฒนา Best Practice หนึ่ง แปนโฮงเฮียน ผู้บริหารสถานศึกษามีนโยบายการบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อม โดยมอบหมายให้กลุ่มบริหารทั่วไปเป็นฝ่ายดำเนินการ โดยบูรณาการกับแผนงานวิชาการ จัดกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนสนับสนุนการจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมทุกด้าน สอง แปนนักเฮียน นักเรียนโรงเรียนบ้านเหล่าสีแก้ว มีกิจกรรมเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการขยะและสิ่งแวดล้อม เช่น กิจกรรมทำความสะอาดห้องเรียน กิจกรรมดูแลเขตรับผิดชอบเก็บขยะ คัดแยกขยะ กิจกรรม ห้าสอ บิ๊กคลีนนิ่งประจำสัปดาห์ สาม แปนเฮียน มีกิจกรรมส่งเสริมการจัดการขยะและสิ่งแวดล้อม โดยการบูรณาการกับทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดกิจกรรม ห้าสอ กิจกรรมลดเวลาเรียน กิจกรรมดูแลเขตรับผิดชอบ เก็บขยะ คัดแยกขยะ และจัดอบรมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ สี่ แปนเฮือน นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ได้รับการส่งเสริมเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการขยะและสิ่งแวดล้อม โดยนักเรียนนำไปขยายผลที่บ้าน ชุมชนของตนเอง เช่น การเพิ่มประสิทธิภาพการคัดแยกขยะ สาม อาร์ เอส ผ้าป่าขยะจากชุมชน ขยะแลกไข่ ผักผลไม้จากกิจกรรมของนักเรียน ห้า แปนเอิดเติด รายงานกิจกรรมเพื่อประเมินผลการดำเนินงานเมื่อสิ้นสุดโครงการ โดยคณะกรรมการประเมินจัดทำและรวบรวมข้อมูล เพื่อนำเสนอที่ประชุม นำมาวิจัยเพื่อพัฒนาปรับปรุงและต่อยอดให้สำเร็จ ทำการสรุปรายงานผลต่อไป และนี่คือภาพรวมของโรงเรียนบ้านเหล่าสีแก้ว ที่ได้ดำเนินการตามนโยบาย ประเมินคุณภาพทางการศึกษาทั้งสี่ด้าน ให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา ก้าวหน้าสู่มาตรฐานระดับประเทศ เพื่อให้นักเรียนมีคุณภาพ เป็นเยาวชนที่ดีของชุมชน และประเทศชาติสืบต่อไป โรงเรียนบ้านเหล่าสีแก้ว ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ